สวัสดีค่ะ ร้านยีนรีวายเชียงรายนะคะ วันนี้จะมานำเสนอแล้วก็อัปเดตสินค้าชุดใหม่ที่ขึ้นมาใหม่ไม่กี่วันนี้นะคะ ชุดนี้ทั้งหมดนี้เป็นงานมาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเป็นสินค้าชุดใหม่นะคะ ที่วันนี้จะมารีวิวแต่ละตัวกันนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่ามีรุ่นไหนกันนะคะ แล้วก็มีเอวเท่าไหร่ แล้วก็มีสีไหนกันบ้างนะคะ ลูกค้าคนไหนชอบสีไหนกันบ้างคะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ว่าเป็นเอวเท่าไหร่แล้วก็รุ่นไหนกันนะคะ ตัวนี้รหัส 12197 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเอว31 นะคะ ยาวทั้งตัว 44.5 ปลายขาอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 501 นะคะ ตัวนี้สภาพเต็มนะคะ เนื้อลักษณะเนื้อผ้าหนานะคะ เนื้อผ้าหนา สภาพเต็มทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ เป็นรุ่น 501 นะคะ เป็นงานย้อมนะคะ ของคนที่รับได้นะคะ เป็นงานย้อมเนาะรีไวงานแท้ 100% นะคะเพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นงานย้อมนะคะพี่ ป้ายแคร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ผลิตที่ตุรกีนะคะ ตัวนี้เนาะด้านบนวิธีการดูแลรักษานะคะ ตรงด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดรหัสผ้าของกางเกงตัวนี้นะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ทรงสวยมากเลยนะคะ ทรงสวยเอว31นะคะเอว31นะ เป็นตะเข็บคู่นะคะ ด้านในนะเป็นตะเข็บคู่นะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะ ตัวนี้รหัส 12196 ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ 36 วัดจินได้ 34 นะคะ ยาวทั้งตัว 39 ปลายขาอยู่ที่ 9.2 นะคะ เป็นรุ่น 501 ประเก็นเต็มนะคะ ตัวนี้ขาใหญ่หน่อยนะคะ เป็นทรงกระบอกใหญ่นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มเข้มนะคะ สภาพเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้กระดุมอยู่ครบนะคะ ตัวนี้ผลิตที่โปแลนด์นะคะ โปแลนด์นะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ ต่อไปสีดำแตะทรายนะคะ สีดำแตะทราย ตัวนี้รหัส 12195 เป็นเอว42 งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว 42 ปลายขาอยู่ที่ 9 เป็นรุ่น 501 ป้าย R นะคะ ป้าย R ประเก็นชัดนะคะ ประเก็นอยู่ครบนะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำแตะทราย สภาพเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ยาวทั้งตัว 42 นะคะ สูง 170 75 175 ใส่ได้สบายๆนะคะ ตัวนี้สวยมาก ตัวจริงสวยมาก ตัวนี้ป้ายแคร์ชำรุดนะคะ ป้ายแคร์หายแล้วนะคะ โดยรวมสภาพเต็มนะคะ สวยค่ะ ตัวนี้นะ ต่อไปเรามาดูสีดำอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เป็นเอวเล็กนะ รหัส 12194 นะคะ รหัส 12194 เป็นรุ่น 501 นะคะ เอว30 ยาวทั้งตัว 40 ปลายขาอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ ทรงกระบอกเล็กนะประกินชัดนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแต่ทรายทรงสวยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ตามหารีไวรุ่น 501 สีดำนะคะ ขอแนะนำตัวนี้เลย เลยนะคะขอแนะนำตัวนี้เลย L 30นะคะตัวนี้สภาพเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะเรามาดูกันว่าตัวนี้ผลิตที่ไหนตัวนี้ของ USA นะคะตัวนี้เนาะ Made in USA นะคะตัวนี้ตามหายากมากเลยนะคะยิ่งเป็นงาน USA นะคะสำหรับลูกค้าไหนที่อยากได้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะสีดำนะสีดำของงาน USA เป็นตะเข็บคู่นะคะตัวนี้สภาพเต็มมากดูด้านในเป้าเต็มนะเป้าเต็มเป้าเต็มไหมด้านในเป้าตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะต่อไปนะคะตัวนี้รหัส12193นะคะเป็นรุ่น501ป้ายหนังนะคะเอว 36.5 ยาวทั้งตัว40ปลายขาอยู่ที่8นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นขากระบอกตรงนะคะสีดำสนิททั้งตัวเลยไม่มีตำหนิเลยนะคะตัวนี้เนาะสภาพเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะเนื้อผ้าหนานะคะตัวนี้เนื้อผ้าหนาตัวนี้ด้านในป้ายแคบินนะคะตัวนี้เนาะโดยรวมนะคะตัวนี้สวยนะคะสภาพเต็มเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะใส่สบายนะคะเป็นรุ่น501นะตัวจริงสวยมากเลยนะคะเอว 36.5 ต่อไปตัวนี้รหัส12210นะคะเป็นรุ่น501เป็นเอว29ยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขาอยู่ที่ 7.5 นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะสภาพเต็มนะสภาพเต็มกระดุมอยู่ครบนะคะป้ายแคจะอยู่ด้านในนะคะตัวนี้ผลิตที่ตุรกีนะคะเอาเรามาดูด้านหลังก่อนนะคะดูด้านหลังนะ ตัวนี้เป้าเต็มมากเลยนะคะไม่มีตำหนินะคะเป็นตะเข็บคู่นะคะตัวนี้เนาะใครอยากได้ตัวนี้นะคะรีบติดต่อมาได้เลยนะเอว29นะคะเป็นสีดำรุ่น501นะคะไม่ใช่เป็นงานซิปนะต่อไปสีบลูยินนะคะตัวนี้รหัส12209นะคะเป็นรุ่น501กระดุมนะคะเป็น L32 ยาวทั้งตัว 36.5 ปลายขาอยู่ที่ 7.5 นะคะตัวนี้เนี่ยขอแนะนำสำหรับคนที่สูง165นะคะ165 167 ใส่ได้นะคะตัวนี้เนาะตัดขามาแล้วนะคะประเก็นเต็มนะคะลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะใส่สบายนะคะป้ายแค่มี3ใบนะคะตัวนี้ผลิตที่อียิปต์นะคะประเทศ Made in Egypt นะเลขกระดุมอยู่ที่4985นะคะตัวนี้ตัดขามาแล้วก็เย็บมาแบบนี้นะคะขอคนที่รับได้นะคะขอคนที่รับได้เป็นตะเข็บคู่นะส่วนอื่นไม่มีตำหนินะคะตัวนี้นะคะต่อไปตัวนี้รหัส12211นะคะเป็น L 36นะคะเป็นรุ่น501ป้าย R ยาวทนตัว 41.5 ปลายขาอยู่ที่ 7.8 นะคะประเก็นชำรุดนะคะลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะดูด้านหน้านะคะตรงด้านหน้าก็จะมีคราบนะคะตามสภาพการใช้งานนะคะเรามาดูด้านหลังกันนะคะด้านหลังไม่มีตำหนินะคะไม่มีเปื้อนนะคะไม่มีรอยนะคะตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกนะคะตำหนิผ้าเปื้อน นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตะเข็บคู่นะตะเข็บด้านในสวยมากเลยนะคะอยากได้รีไวงานแท้นะคะแนะนำเลยนะคะต่อไปรหัส12208นะคะตัวนี้ก็จะเป็น L36 งานตรงป้ายนะคะเป็นรุ่น501นะคะยาวทั้งตัว42ปลายขาอยู่ที่ 8.5 นะคะเป็นสียีนเข้มนะคะเป็นสียีนเข้มนะตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะคะสีเข้มทั้งตัวเลยนะดูด้านหลังกันนะคะตามสภาพเลยนะคะตามสภาพการใช้งานนะคะราคาก็ตามสภาพเลยนะคะตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกนะคะตัวนี้ตัวจีนสวยนะใส่สบายนะคะสีเข้มทั้งตัวต่อไปเรามาดูตัวนี้นะคะตัวนี้รหัส12207นะคะเป็น L36 ยาวทั้งตัว40ปลายขาอยู่ที่ 8.5 ตัวนี้ประเก็นชำรุดนะคะเป็นรุ่น501นะตัวนี้เนี่ยลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแต่ใสนะคะสภาพด้านหน้านะคะเรามาดูกันชัดๆว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะคะมีคราบนะคะตามสภาพการใช้งานนะคะตรงนี้เนาะตรงนี้นะคะคราบแบบนี้นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะมีคราบนะคะตรงนี้กับตัวนี้นะคะขอบคุณที่รับได้เนาะขอบคุณที่รับได้นะคะราคาจับต้องได้นะคะ ด้านหลังสภาพเต็มนะคะด้านหลังเนี่ยจะไม่มีตำหนิเลยนะคะจะเป็นเฉพาะด้านหน้านะคะเรามาดูกันว่าตัวนี้ผลิตที่ไหนนะตัวนี้ผลิตที่ Made in Mexico นะคะนี่ป้ายแค่จะมี2ใบแบบนี้นะคะมีสีหน้ามี2ใบนะคะเป็นตะเข็บคู่นะคะเรามาดูตะเข็บกันนะตะเข็บตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นตะเข็บคู่ตัวนี้ตรงปลายขานะคะพี่ปลายขาตัวนี้ถลอกสองข้างเลยนะคะผ้ามัน ตามสภาพการใช้งานมานะคะดูด้านในกันด้านในปกติดีนะคะด้านในปกติด้านนอกจะเป็นเฉพาะด้านนอกนะคะขอบคุณที่รับได้นะคะขอบคุณที่รับได้ตำหนิคือตำนานนะคะต่อไปตัวนี้รหัส12192นะคะเป็น L36 เป็นงานตรงป้ายนะคะรุ่น501นะยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขาอยู่ที่ 7.8 นะคะเกณฑ์ยังอยู่นะคะตัวนี้สีน้ำเงินนะคะสียิงเข้มนะคะสียิงเข้มนะคะดูด้านหน้านะคะตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานะคะเนื้อผ้าไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากนะคะป้ายแคร์นะคะตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกมี3ใบเลยนะคะตัวนี้จะเป็นป้ายแคร์ใหม่นะคะมีตำหนิตัวนี้จุดหนึ่งนะคะหูหลุดหนึ่งข้างนะคะฝั่งขวานะคะฝั่งขวาหูหลุดนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถนำไปแก้ไขเองได้เลยนะคะง่ายๆนะคะตัวนี้เนาะนิดเดียวนะคะมีตำหนิจุดเดียวนะคะขอบคุณที่รับได้เลยนะคะขอบคุณที่รับได้สภาพด้านหลังนะคะสภาพด้านหลังเต็มนะคะตัวนี้เป้าก็เต็มนะคะเป้าเต็มนะคะจะมีตำหนิจุดเดียวนะคะต่อไป ตัวนี้รหัส 12206 เป็น L40 นะคะ วัดจีนได้ 40 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขาอยู่ที่ 8.5 เป็นรุ่น 501 นะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตกทรายนะคะ สีเข้มเสมอทั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้สภาพเต็มมากเลยไม่มีตำหนิใดๆนะคะ ดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้มีกระดุม 6 เม็ดนะคะ กระดุมนะอยู่ครบนะคะ ตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกนะคะ ตัวนี้เม็กซิโกนะคะ ผลิตที่เม็กซิโก สภาพเต็มมากเลยนะคะ เอว40นะ ตะเข็บด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ตะเข็บด้านในก็สวยนะ สภาพเต็มมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ ต่อไป ตัวนี้รหัส 12205 ป้ายอยู่ที่ 34 วัดจินได้ 33 นะคะ ยาวทั้งตัว 39 ปลายขาอยู่ที่ 8.5 เป็นรุ่น 501 นะคะ ประเก็นเต็มนะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานะคะ ใส่สบายนะคะ เป็นเป้ากระดุมนะคะ สีตามภาพเลยนะคะ ตัวนี้สภาพเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ทรงสวยนะคะ กางเกงก็สวยนะคะ สีก็สวยนะคะตัวนี้มีป้ายแคร์ใบเดียวนะคะ ผลิตที่โปแลนด์นะคะ ตัวนี้นะภาพเต็มนะคะดูรางรถไฟชัดนะคะ เป็นตะเข็บคู่นะ 501 ส่วนใหญ่จะเป็นตะเข็บคู่นะคะสีดำนะคะ สีดำมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้รหัส 12204 เป็นเอววัดจริงได้ 34 นะคะ ยาวทั้งตัว 42.5 ปลายขาอยู่ที่ 8.8 นะคะ ประเก็นชำรุดนะคะเรามาดูสภาพด้านหน้ากัน ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มผ้าแน่นมากเลยนะคะ ตัวนี้เนาะดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิเป็นเป้ากระดุมนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ปากีสถานนะคะ เนื้อผ้าแน่นมากเลยนะคะ ตัวนี้เนาะดูด้านในกัน เป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่นะสีดำอีกตัวหนึ่งนะคะ รหัส 12203 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 501 L28 งานตรงป้ายนะคะ ยาวทั้งตัว 39.5 ปลายขาอยู่ที่ 6.5 นะคะ ตัวนี้สีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิตัวนี้ตัวจริงสวยมากเลยนะ สภาพก็เต็มมากเลยนะคะ สภาพเต็มมากทรงบอยนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ปากีสถานเหมือนกันเลยนะคะ สภาพเต็มนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆนะคะ สีดำตัวนี้นะคะ แก้ขามานะคะ ตัวนี้เนาะขอบคุณที่รับได้นะคะขอบคุณที่รับได้นะคะสองขั้นเลย แต่แก้มาสวยนะคะ แก้เนียนมากเลยนะคะ แก้สวยนี่ ด้านนอกก็จะไม่มีผลต่อการใส่เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูสียีนกันนะคะ ตัวนี้รหัส 12190 นะคะ เป็นเอววัดจริงได้ 31 นะคะ ยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขาอยู่ที่ 7.5 นะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกเล็กนะคะ เป็นรุ่น 501SS นะคะ ประเก็นชัดนะคะ ประเก็นเต็มนะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ มีตำหนินะคะ มีตำหนิตรงนี้นะคะ เป็นคราบนะคะ จุดสีนะคะ ตรงข้างนี้ด้วย มีเป็นจุดเป็นจุดนะคะ ของคนที่รับได้นะคะ ของคนที่รับได้ แต่ไม่ขาดนะคะ ไม่ขาดไม่ปะนะคะ เป้าเต็มนะ เป้าเต็ม เป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่ นี่ ทรงสวยนะ เอวเท่าไหร่นะ 31 นะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ตัวไหนที่มีตำหนิราคาก็จะ ลดลงมานะคะ ตัวนี้รหัส 12188 นะคะ เอว32 ยาวทั้งตัว 40.7 นะคะ ปลายขาอยู่ที่ 7 นิ้ว เป็นรุ่น 501 ประเก็นตามสภาพเลยนะคะยังเหลือนิดนึง ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ หัวเข่าเซอร์ทั้งสองข้างเลยนะคะ แนะนำสำหรับวัยรุ่นดีกว่าเนาะ เป็นวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นใส่นะคะ ด้านหลังก็จะมีเซอร์ตรงกระเป๋าแล้วก็ปลายขานะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าทรายนะ เนื้อผ้าหนานิ่มแต่ทราย ตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกนะคะ มี3ใบเลยนะคะ ไปแค่ ตัวนี้สวยมากเลย ขอแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้สวยมาก รหัส 12187 นะคะ วัดจริงได้ 33 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นขากระบอกตรงนะคะ เป็นรุ่น 501 ป้ายหนามนะสภาพด้านหน้านะคะ สภาพด้านหน้า ตัวนี้สภาพด้านหน้าเต็มนะคะ ไม่มีตำหนินะ ไม่มีตำหนินะคะพี่จ๋า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสภาพเต็มเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ป้ายแคบินนะคะ ป้ายแคไม่มีแล้วนะคะ ย้ำแสดดำด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะสองข้างเลยนะ แนะนำสำหรับคนที่สูง 165 นะคะใส่ได้พอดีเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ต่อไปเรามาดูงานฟอกนะคะส่วนใหญ่วัยรุ่นจะชอบสีนี้นะคะ ตัวนี้รหัส 12186 นะคะ เป็น L26 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขาอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ เป็นรุ่น 501 นะเอเจนตัวนี้ผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ตัวนี้สภาพเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวจริงนะคะ ตัวจริงเนื้อผ้าสวยมากเลย เนื้อผ้าดีมากนะคะ เนื้อผ้าดีมากเลยนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็มนะ กระดุมมี 5 เม็ดนะคะป้ายแคร์อยู่ด้านในนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ Made in UK นะคะขอแนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นงานฟอกผ้าฟอก เป็นลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแต่ไซส์นะคะ สวยมากเลยนะตัวนั้นนะแม่ค้าจะเอาไปใส่เองแล้วนะคะ ตัวนั้น ต่อไปรหัส 12201 นะคะ ตัวนี้วัดจริงได้ 31 นะคะ ยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขาอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ขากระบอกตรงเป็นรุ่น 501SS นะคะ ประเก็นยังอยู่นะคะประเก็นยังอยู่นะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ สีตามภาพเลยนะ ตรงปลายขาจะมีไฮจุดไฮเตอร์นิดนึงนะคะ ตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกนะคะป้ายแคร์อยู่ครบ3ใบเลยนะคะ ด้านหลังก็สภาพเต็มนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะ เป็นตะเข็บคู่นะคะ สีเข้มทั้งตัวนะ ต่อไป ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้รหัส12199 นะ เป็นเอว32นะคะ ยาวทั้งตัว 40.5 ปลายขาอยู่ที่ 7.5 นะคะ เป็นป้ายหนังนะ สีเข้มทั้งตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 501 สีเข้ม สีเสมอทั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีด่างนะคะ ไม่มีตำหนิด้วยนะคะ ภาพเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้ป้ายแคร์ยังอยู่นะคะ ยังอยู่นะเอาใบที่ 2 กับใบที่ 1 กับใบที่ 2 นะคะ จะหายไปครึ่งหนึ่งนะ ตัวนี้ผลิตที่โปแลนด์นะคะ ป้ายสำคัญยังอยู่นะคะ อันนี้คือป้ายสำคัญของกางเกงตัวนี้ เรามาดูป้ายขากันนะคะว่ามีตำหนิไหมป้ายขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตะเข็บคู่ แล้วก็ตรงปลายขาเนี่ยจะมีลักษณะการแก้ไขมาแบบนี้นะคะ ของคนที่รับได้นะคะ ของคนที่รับได้นะ คือด้านนอกจะไม่มีผลต่อการใส่เลยนะคะ ตัวจริงสวยนะคะ สีเสมอทั้งตัวนะคะค่ะชุดนี้รีวิวจบไปแล้วนะคะ ชุดสินค้าที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากได้ตัวไหนนะคะ หรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดทั้งหมดนะคะ สามารถติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่รับชมนะคะ